สวัสดีครับอยู่กับช่องเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวพี่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหลังจากที่ผมลงเรื่องเล้าองุ่นหรือว่าการทำเกษตรผสมผสานไปหลายๆเรื่องนะครับพี่น้องที่ติดตามเบิ่งกะบางทีอาจจะมีเป็นคลิปซ้ำๆแน่เดิมๆแน่บางทีถ้าคนบ่หาบ่พอก็สิ เอ่อสิบ่ได้ความรู้นะครับบางเรื่องผมก็อาจสิเว้าเว้าซ้ำแน่นะครับเป็นบางคลิปเอาเพื่อเพื่อให้พี่น้องได้เห็นหลายๆช่องทางนะครับหลายๆคน บางที่เพิ่นเปิดไปบ่พอก็มีนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมก็สิมาบอกว่า นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นองุ่นที่เป็นต้นน้อยนะครับหลังจากที่เขาเพาะช้ำไปเรียบร้อยเนี่ยเขาเจริญเติบโตมาประมาณนี้พร้อมที่สิส่งขายได้หรือว่าพร้อมที่สิปลูกได้นะครับเป็นสายพันธุ์ใดแน่นะครับของผมเนี่ยตอนนี้ก็จะมีสกาลอตต้าแบ็กโอปอนะครับ แล้วก็ ใบโคนัวนะครับ ไซมัดแคทนะครับตอนนี้ผมกำลังทดลองปลูกไซมัดกับนิ้วมือแม่มดครับรู้สึกว่าผลตอบรับผลตอบแทนออกมาได้ดีนะครับสำหรับใบโคนัวนี่ครับบ่ต้องห่วงพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับสามารถเอามาปลูกได้เลยนะครับบ่ต้องไปพุ้นบ่ต้องไปพุ้นไปสะสมยากอาหารนะครับบ่ต้องทำตามขั้นตอนหลายอย่างพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เพื่อนเบิงของผมนะครับผมก็แนะนำสายพันธุ์นี่แหละครับการปลูกองุ่นใหม่ๆนะครับเขาอยากให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้น นะครับเฮ็ดจังใดมันสิได้หน่วยถ้าเห็นหน่วยได้กินลูกได้กินหน่วยมันก็มีกำลังใจต่อคนปลูกนะครับพันธุ์ใดที่เฮ็ดยากๆถ้าบ่มีความรู้ มันก็ไปยากอยู่ครับพี่น้อง มันสิบ่ได้กินอ่าผมก็สิแนะนำให้พี่น้องได้ปลูก เอส สี่สิบแปด อ่าแบ็กโอปอนะครับใบโคนัวมูนี่นะครับที่ปลูกง่ายออกลูกง่ายบ่ว่าสิเป็นแลมโบก็ช่างนะครับแต่ว่าต้นพันธุ์ของผมตอนนี้ มีหลายสายพันธุ์นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจ ก็ ทักเขามาหาผมโดยตรงได้นะครับเดี๋ยวเบอร์ผมขึ้นให้นะครับหรือว่าพี่น้องสิจดเอาเด้อครับผมจะบอกให้นะศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด แปดนะครับสำหรับเบอร์โทรผมหรือว่าแอดไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับทักมาโดยตรงเฮาก็สิมีการ พูดคุยกันในไลน์นะครับ การปลูกนะครับถึงไหนแล้วเฮาส่งรูปให้กันเบิ่งนะครับเฮาก็สิได้แนะนำกันถือผมอยากให้พี่น้องได้เอาไปปลูกแล้วได้กินประสบผลสำเร็จนะครับ หลายๆคนนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้เกษียณอายุงานนะครับเพิ่นออกมาอยู่บ้านเพิ่นอยากปลูกแบบนี้ ผมว่ามันเป็นการตอบโจทย์นะครับปลูกองุ่นน่ะมันบ่ได้ใส่แห้งหลายนะครับบ่ได้ออกแดดหลายใส่แห้งหน่อยสำหรับผู้เฒ่าบ้านเฮาก็เฮ็ดได้นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับองุ่น ทุกสายพันธุ์นะครับที่ผมเอามาปลูกนะที่เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายนะครับผมก็สิทดลองอยู่ในโดมผมนี่แหละครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับใบขะนัวเนี่ย บางอย่างดกเลยครับพี่น้อง ดกเต็มอยู่ครับ ตอนแรกที่ผมพุ้นนะครับสะสมอาหารเนี่ยเขาออกมาประมาณร้อยช่อครับผมตัดทิมเบิด ตอนผมสะสมอาหารอยู่เนาะผมตัดทิมเบิดแล้วที่นี่ผมมาพุ้นไหมออกอีกคือเก่าครับพี่น้องนี่ มีแต่ช่อใหญ่ๆงามๆนะครับใบโคนัวเนี่ยครับแล้วบัดนี้สายพันธุ์นี่ที่ผมที่แนะนำพี่น้องปลูกอีกอันนึงนะครับคือเป็น เอส สี่สิบแปด นะครับพี่น้องผมให้เบิ่ง เอส สี่สิบแปด หน่วยใหญ่ครับเนื้อหลายนะครับยอมรับดูว่าสวยงามอีหลีนะครับแล้วบัดนี้มาเบิ่งนิ้วแม่มดครับพี่น้อง นิ้วแม่มดเนี่ย หน่วยยาวดิครับจังคือนิ้วแม่มดสมซื้อเพิ่นแหละครับตอนนี้กำลังไงครับกำลังไงอ่าพี่น้องอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อเพราะว่าผมมีปลูกหลายสายพันธุ์ไว้เฮ็ดต้นพันธุ์อยู่ตอนนี้นะอ่าผมสิแนะนำให้จนได้เอ่อกินหน่วยพุ่นละครับพี่น้อง อ่าทางไลน์ผมก็แอดไลน์ผมมาได้นะครับผู้หลายสายพันธุ์ครับบ่ว่าสิเป็นรูทเพอร์เลต อ่าอันนี้วีเลตครับพี่น้องวีเลต วีเลตนี่สีสุกกรหมูอายุเก้าสิบวันนะครับ สีสุกกรหมูแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่สิดกน้อยๆนะครับผมก็บ่อยากให้ปลูกดอกแต่ว่าผมปลูกไว้อันนี้เป็นไว้มะละกาเป็นองุ่นเขียวบ้านเฮานี่แหละครับตามท้องตลาดนะครับ อันนี้เป็นอ่านิ้วแม่มดอันนี้เป็นรูดเพอร์เลตนะครับรูดเพอร์เลตสีน้อยน้อยเนี่ยจังน้อยผมต้องต้องซอยออกอีกครับพี่น้อง มาให้เบิ้งไซมัดครับพี่น้อง เบิ้งไซมัด ไซมัดบ้านเฮานี่แหละครับไซมัดเมืองไทยคิดว่าเพราะว่า อ่าผมเอามาปลูกเพิ่นก็บอกว่าไซมัดนั่นแหละแต่ว่าใบเขาเป็นไซมัดอยู่แล้วนะครับแต่หน่วยมันสิมีหลายแบบเด้ครับไซมัดญี่ปุ่นไซมัดเกาหลีก้นมันสีบุ๋มก็มีนะครับอันนี้ก้นกลมนะครับ นะก้นหน่วยเลี้ยวยาวนะครับเป็นไซมัดไทยนี่แหละครับ ผมก็บ่รู้ว่ามาจากไสแน่เนาะไทยไซมัดเนี่ยคือว่าเขาปลูกมันได้ผลดีแบบนี้เขาก็อยากให้พี่น้องปลูกนะครับปลูกต่อต่อกันไปนะครับเฮ็ดให้ลูกให้หลานไว้กินเด้อครับพี่น้องเอาทักมาได้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับพี่น้องก็อยากได้ก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อโอ้ยฮ้อนหลายครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปสองมื้อเลย อ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ